ครับตัวอย่าง การอินทิเกรตโดยแยกเป็นเศษส่วนย่อยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นข้อสอบเก่าในปี 59 นะครับ ซึ่งโจทย์ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ อย่างที่ว่าครับหัวใจหลักสำคัญของการแยกเป็นเศษส่วนย่อยเนี่ยคือเราต้องแยกออกมาก่อน ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้ยังไง ซึ่งผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วโอเคเนาะ เนี่ยตัวนี้นะครับมันจะถูกแยกออกเป็น 2 ก้อน ใครไม่รู้ว่าแยกทำไม 2 ก้อนครับ ย้อนกลับไปทวนอีกนิดนึง โอเคครับผมแยกออกเป็น 2 ก้อนในตัวนี้แล้วผมก็ใช้วิธีการ ขบวนการขั้นตอนถัดไปขั้นตอนที่ 2 ก็คือการหาค่าได้ a เป็น 1 ได้ c เป็น 0 ได้ b เป็น 1 ผมใช้โดยวิธีการตัดตัวแปร โอเคนะครับซึ่งเป็นวิธีการที่ค่อนข้างสบายๆ โอเคนะครับก็ได้ออกมาตามนี้เลยครับได้ออกมาเป๊ะๆตามนี้ นั่นหมายความว่าตัวโจทย์ของผมเนี่ย ออกมาเป็นตัวนี้ครับก้อนนี้ผมก็จะใช้ก้อนนี้ไปอินทิเกรตเลย ซึ่งก็จะมาทำให้มันจบซะ ก็คือสุดท้ายคือการอินทิเกรต โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเท่ากับนะครับ ตัวนี้นะครับ ไปแยกเศษส่วนย่อยมาแล้วนะครับ มันก็จะเท่ากับก้อนนี้แล้วก็เลยอินทิเกรตเลยนะครับ dx ครับอินทิเกรตก็ปกติครับก็แยกอินทิเกรตมาทีละตัวทีละตัวไม่ยากอะไร dx ส่วนด้วย x ลบ3ตัวนี้ก็บวกด้วย อินทิเกรตอะไรครับ x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1แล้วก็ dx โดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วไปก็เปลี่ยนตัวแปรเนี่ย จากตัวนี้ก็เป็น d ของ x ลบ3เปลี่ยนตัวแปรนะครับ ข้างล่างมันมี x ลบ3อยู่ก็เขียน x ลบ3เหมือนเดิม ใส่วงเล็บไปหน่อยนะครับ แล้วอย่างที่บอกครับ การเปลี่ยนตัวแปรเสร็จปุ๊บ เปลี่ยนเสร็จปุ๊บต้อง diff ด้วย diff x ลบ3มันได้ 1 ก็ใส่ 1 ลงไป เนี่ยนะครับ ตัวนี้คือการ diff ออกมา ถัดไปครับ ตัวนี้ก็บวกด้วยอินทิเกรตอันนี้ x ก็ x ไป d ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น dx กำลัง2บวก1เทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรนะครับ เราเจอตั้งแต่ตอนแรก ๆ เลย แล้วก็เป็นเทคนิคที่ใช้เยอะที่สุดด้วยนะครับ โอเคนะครับเปลี่ยนเสร็จปุ๊บอย่าลืมครับ เปลี่ยนตัวแปรเสร็จปุ๊บอย่าลืม diff ด้วย diff ได้เท่าไหร่ diff ได้ 2x เนี่ยครับ ตัวนี้เรา diff ออกมานะครับ ตัวนี้ สังเกตครับ ถ้าเราเปลี่ยนตัวแปรได้ถูกต้องเหมาะสม มันจะตัดทิ้งเนี่ย มันก็ตัด x ทิ้งไปนะครับก้อนนี้ โอเคนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ มันจะเหลืออะไร มันจะเหลือผมเขียนตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ อินทิเกรต d ของ x ลบ3ส่วนด้วย x ลบ3โอเคนะครับ ไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้เนาะ ใส่แล้วมันแปลกๆนะครับข้างล่าง ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็บวกด้วย ผมก็ดึง1ส่วน2มาข้างนอก นี่ก็เป็นอินทิเกรต d ของ x กำลัง2บวก1โอเคนะครับ แล้วก็ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1มันไม่ใช่ใครเลยครับ มันคือสูตรในการอินทิเกรต du ส่วน u เนี่ย du ส่วน u ซึ่งตัวนี้เราเจอบ่อยมากครับ ก็คือมันจะได้อะไรอินทิเกรต du ส่วน u มันจะเท่ากับ ln log นะครับ log ของค่าสมบูรณ์ u บวกด้วย c ครับจะได้ตัวนี้ผมก็ไล่ต่อไปนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเท่ากับ อะไรครับ log ของค่าสมบูรณ์ของ x ลบ3แล้วก็บวกด้วยเศษ1ส่วน2 log ของค่าสมบูรณ์ของ x กำลัง2บวกด้วย1นะครับก็เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาทำโจทย์ให้สมบูรณ์ครับกระบวนการต่างๆตรงอินทิเกรตโอ้สบายนะครับ ไม่ได้ยากอยู่ตรงนี้เลยนะครับไม่ได้ยากอยู่ตรงอินทิเกรตเลยมันยากอยู่นี่นะครับนี่ ยากอยู่ตรงการแยกส่วนว่าทำไมตัวเนี้ย ถึงเขียนออกมาเป็น2ก้อนนี้ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเรากลับไปทบทวนอีกทีนึงเนี่ยครับ